การเพิ่มกล้ามเนื้อลดไขมัน การออกกำลังกายเป็นส่วนสำคัญ ซึ่งทั้งหมดอยู่ในกระบวนการ warm up weight และยืดกล้ามเนื้อ การเลือกทานอาหารที่ดีก็สำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะโปรตีน ซึ่งเป็นสารอาหารหลักตัวหนึ่งที่ช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อและลดไขมันได้ดี ตัวที่ผมทานอยู่เป็นประจำคือตัวนี้เลย Plant-Based Protein โปรตีนจากพืช 7 ชนิด ของแบรนด์ MATELL ให้โปรตีนสูงถึง 27 กรัมต่อ 1 สกู๊ป เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อโดยปราศจากไขมัน เพราะว่ามันไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล ลดปัญหาการท้องผูก เพราะมันช่วยย่อยได้ง่าย และช่วยในเรื่องของผิวพรรณ แถมให้ BCAA 4.5 กรัม BCAA จะช่วยการกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อ ลดความเหนื่อยล้าจากการออกกำลังกาย สำหรับใครที่สารอาหารไม่เพียงพอ หรือร่างกายต้องการโปรตีน ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีครับ สำหรับผู้ที่ทานเจ หรือมังสวิรัติก็สามารถทานได้ เพราะมันทำมาจากพืชนั่นเอง